ครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับวันนี้เราก็ จะไปทำรถเหมือนเดิม เนี่ยครับเตรียมของแล้ว ก็มีโครงหลังคาครับ ตัวนี้เป็นของเด็กกาครับ เด็กกา กับแต่ครับแต่ใส่รถเกี่ยวโครงไฟไปใส่เด็กกา ครับ10 ดวงครับ หมอกเลดกันกิ่งไม้ ตัวนี้ชุดนี้จบที่ 6,000 บาทครับพร้อมเดินสายพร้อมติดตั้งครับ ชุดนี้ครับ งานก็เนียนๆเลยครับ มีหลายสเต็ปครับ มีแบบปลั๊กก็มีครับแล้วแต่ลูกค้าครับ เงินถึงก็เราก็จัดให้ครับแล้วแต่ลูกค้าอยากได้ นี่ก็สเต็ป พื้นๆครับ งานเดิมเดินพร้อมระบบเลยนี่ ลังงูเราก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำรถกันต่อครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตอนเสร็จเลยครับไปเจอกันที่รถเลย อ๋อพี่น้องสวัสดีครับสวัสดี พี่น้องเฮ้ยเจออะไรวะ โอ้ย รุ่นไหนนี่ ไอ้ยา เดินไปไหนนี่ ป่า ไปไหนวะ โอ้เราเข้าไปได้ไหมนี่ อะไรวะอยู่ข้างในวะ โอ้ PC 120หรือเปล่าหรือ100วะ100หรือเปล่ารถใครนี่ ทำเครื่องใหม่ ไม่รู้ว่าแกไปไหน แกไปไหน ไปลองบ่ โอ้บ่อขยะ น่าจะลองหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว ไปลงไปก่อน โอ้นี่พี่น้อง โอ้ รุ่น100น่าจะรุ่น3ครับพี่น้อง นี่พามาชมแมคโครเลย โอ้ ไอรุ่นนี้เปิดประทุนนะพี่น้อง <laughs> ประตูก็ไม่มีครับตัวนี้รุ่น3ทำสีมาใหม่ น่าจะ 120 ครับ 120 แน่นอน หรือเปล่าวะ นี่ เดินไปไหนวะ ไปสวน โอ้ ลึกเหมือนกันนะ ไกลเถอะวะ ขาดยางเลยหวาน โอ้ย ในโพดพี่น้อง โอ้ เอารถไปจอด เอา โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปทำรถเกี่ยวต่อ นี่ ทำรถเกี่ยว มามรอแล้ว เอา บ๊ายบายครับ เจอกัน ไปต่อรถเกี่ยวกัน ทำรถเกี่ยวกัน บ๊ายบาย โอ้ พี่น้อง นี่ครับ นี่ ย้ายที่ อันนี้ก็วรพจน์ครับ ตัวสายพานออกหมดเลย คันนี้ครับ ออกไปทำงานครับ คันนี้จะมาทำแตรให้ ตัวนี้เป็นปั๊มแฝด นี่ มาทำแล้ววันนั้นไม่ค่อยดังครับ เดี๋ยวต้องเจอมันโป่ง นี่ตัวนี้ ศักดิ์พัฒนาครับ เอ้ย ตัวนี้ทำดีว่ะ ลูกเตะ เราจะมาทำคันนี้นะ เดี๋ยวดูรถเกี่ยวก่อน คันนี้โอ้ ดูครับ เกี่ยวดัน สายพานนี่เป็นตับวา แท่นเครื่องก็ออก ทำแท่นเครื่องใหม่นี่ ทำบิวใหม่หมดเลยครับ นี่ แท่นเครื่องใหม่ นี่ ตัวเก่ามัน ไม่ผ่านครับ ทำใหม่ ที่นี่ทำใหม่อย่างเดียว เดี๋ยวเราจะไปทำรถก่อน เครื่อง JO84 ตีไฟแน่นอน เอาเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อครับเดี๋ยวไปทำรถก่อน นี่ครับคันที่เราจะมาทำโอ้ ตัวนี้เป็นเทรลเลอร์แท่นเตี้ยด้วย เมือง โอ้รำคาญหนวกหูใช่ปะ ตัวนี้เป็นกี่ใบปัดซองใบปัดเด็กกะ ปราสาทเซียงกงโอ้ของแท้ น่าจะหัว10 ล้อเปล่า ดูครับหางเตี้ยมากครับขึ้นง่ายแบบนี้ กี่เพานี่ โอ้ สองเพาเลยพี่น้องสองเพาเลยครับ เมืองเต็มเลย สองเพาอย่างดี เราก็จะมาใส่ไฟเนาะโอ้บันไดก็ แข็งปุ๊ก แข็งปุ๊กเลย ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ โอ้คนไปไหนวะ นี่หางครับ ตัวนี้ใช้เป็นยาง10 ล้อ ปาดแล้วก็ปูเลย แต่ว่าผมว่าใส่บังฝุ่นจะดีกว่านะจะสวยกว่าครับ แบบนี้มันก็ดีอยู่แต่ว่าไม่สวย ใส่บังฝุ่นนะ เราจะมาใส่ไฟโครงหลังคาคันนี้ มาแล้วใส่มาแล้วครับ เราดับเครื่องก่อนผมหนวกหู ผมหนวกหูครับ ผมหนวกหู โอ้มีแต่ด้วยแต่เขียว โอ้ เบรก เบรกเบรก เอาเดี๋ยวเราลุยก่อนครับลุยงานก่อน เดี๋ยวจะค่ำมืดเอาสักก่อน นี่ครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เอาเปิดไฟรีมั้งกันนะเฮา รีมาก เสร็จเรียบร้อยครับเปิดไฟไงน้ำโอ้ไฟบออกโอ้ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ ส่งงานครับ ชุดนี้ เจ้าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับ